โอเคค่ะมันก็ จะมารีวิวตัวนี้ค่ะ เป็นสกุชชี่ เอ่อแครอท English ใช่ไหม English ใช่ไหม นั่นแหละนั่นแหละ เป็นแครอทนะคะเพิ่งได้มาจากเมื่อวาน เมื่อวานเราถ่ายคลิปแล้วคลิปมันไม่ดีนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
โอ้ยเต็มตัวหมดแล้ว
สโลมากนะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะคะ ข้างหลังก็เขียนว่า English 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 นะคะ ตรงนี้ก็เขียนว่า English นะ ตรงนี้เขียนว่าอะไรนะแป๊บนึง โอเคค่ะ ตรงนี้เขียนว่า new นะ ตรงนี้ แปลว่าใหม่นะคะ
ผ ยังบอกอีกว่าพวกมันต้องการเงินจำนวนมากไปใช้เป็นทุนการเข้ามาเล่นการเมือง พวกคุณก็ต้องหาทางยับยั้งการจุดระเบิด
เดี๋ยวเรามาแกะกันนะ ของ English ใช่ไหม เราไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่สามารถดูได้นะ ก็น่าจะ English นั่นแหละ
ม่านตาและคนร้ายของ
อืม
เพื่อเปิดเครื่องมือความลับในระบบ
ใช่ไหมไม่รู้ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกใต้คลิปกันละกันนะ
เข้าไปแฮกคอมพิวเตอร์เพื่อหยุดการจุดระเบิด
โอเค ของ ของตัวนี้นะคะ
งานนี้ ห้ามพลาดเด็ดขาด
มัน รุ่น เอ่อ ของตัวนี้ที่ผลิตมาอันอื่นมันจะแกะไม่ได้ อันนี้ผลิตแบบแกะได้แล้วนะคะ เพิ่งได้เมื่อวานนะคะ เดี๋ยวให้ดูพัสดุ โอ้ ตัวถุงขาด นี่นะคะ มันไม่ใช่เป็นกลิ่นแครอทนะ สโลมาก มันไม่ได้เป็นกลิ่น มันเหมือน
แม่คะ
ขนมปังยังไงก็ไม่รู้นะคะ
ทำให้ตอนนี้ได้เหรอคะ มาถึงตรงนี้แล้วจะงอแงทำไมล่ะลูกฮะ
ลองไปซื้อแบบนมได้อะไรอย่างเงี้ย
นายณัฐพลที่แม่จะพาลูกไปรู้จักเนี่ยนะ
อืมมัน
ทั้งหล่อทั้งรวย
มันเหมือนขนมปังแต่ไม่ค่อยนะไม่ค่อย
การศึกษาก็ดีฐานะเขาก็ดี
มันเรียกไม่รู้ว่าอะไรอ่ะ
หล่อรวยมาก อ่ะแม่พอละรู้สึกว่าแม่จะโฟกัสเรื่องรวยมากไปตรงนี้ทำไมล่ะคะแม่บ้านเราเองก็ไม่ได้ลำบากอะไรเลยนะคะ
อันนี้ไม่มีลายเส้นนะ นะ นะคะ อันนี้ไม่มีลายเส้นนะคะ
ทำไมแม่จับคู่ให้เรากับผู้ชายรวยๆล่ะคะ
ซีโร่
ก็เขารวยจริงๆเนี่ยลูกแม่ถึงต้องเน้นเป็นพิเศษนี่ ๆการศึกษาดี ฐานะดี หล่อรวยสุดแสนจะ perfect คนเนี้ย แม่รับรอง ฟิน ไป
นะคะ
เป้าหมายถึงหน้าตึกแล้วนะครับ
ยาวเกินมือเลยนะ เท่าหน้าไหมเนี่ย อ๋อ ไม่เท่า ประมาณหน้าเรา ก็เล็กอยู่ ประมาณมือเลยนะ อ๋อมากนะคะ ก็ มันจะมีแบบกล้วยนะคะ แต่ว่าเราซื้อแบบแครอทมานะ แล้วก็ เป็นชีสชีสมินิไอบูมนะคะ อันนี้นะคะเขียนว่า I love cheese นะคะ ตรงนี้เขียนว่า I boom นี่ ตรงนี้เขียนว่า do not eat นะคะ จะแกะให้ดูนะ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
อ่า ตัวนี้มีลายเส้นนะคะ เห็นไหมแป๊บนึง
ไม่เป็นไรครับ
อืม เห็นนะ น่าจะเห็น เพราะเราก็เห็นอยู่ในกล้อง
ไอ้บ้าเดินยังไง
แต่อาจจะไม่
ตาเรือ
ไม่เห็นว่าเขียนไอบูมนะ แต่จะเห็นเป็นหยักๆนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอปิด เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยว เออ
มีกลิ่นเหม็นด้วยอ่ะเหม็นสาบ
นี่ นี่นะคะ น่าจะได้แหละเนาะ เดี๋ยว ขอเอาไว้ตรงกล้องกันแล้วกัน กลัวมัน
เมื่อกี้ที่ที่ชนไม่เจ็บใช่ไหมครับไม่ได้เจ็บขา
นี่เบรกเลยนะ เกลียดที่สุดเลย ถามฉันได้ยังไงเนี่ยฮะไปพ้นเลย
เอ่อ ตรงเชลฟ์ เรียกว่าเชลฟ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ขอ เอ่อ ตรงนี้เป็นสีชมพูนะ พูดผิดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะ แล้วก็คลิปนี้ก็มีแค่สองอย่างนะคะ ที่เราสั่งมาเดี๋ยวให้ดูนะ
ยังใจดีแล้วมือนิ่ง
อันนี้เราสั่งมาก่อนนะคะ แล้วเราแกะทีเดียวพร้อมกันนะ เพราะว่าเราแบบสั่งมาก่อนแล้วเรารู้ล่วงล่วงหน้าว่าเราจะสั่งนะคะ ก็เลยแกะทีเดียวพร้อมกันแต่ว่าไม่ได้ลงคลิปนะ นี่นะคะ ถ้าเป็นกล่องกล่องอันนี้ก็จะคืออันนี้ใส่มาก่อนนะคะ นี่ ดูได้เลยเดือนหกนะ ใช่ไหมใช่เดือนหกหรือเปล่า เดือนหกนะคะ วันที่สิบสามเดือนหก นี่สิบสามเดือนหกนะนี่สิบสามเดือนหกนะคะ และอันนี้จะเป็นแครอทนะคะ เพิ่งได้มาเมื่อวานเอง เราไม่รู้ว่าอันนี้จะโหลดตอนไหนนะ ได้วันที่สิบห้าเดือนเจ็ดนะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย